ซึ่งตอนนั้นเนี่ยพอมีการปักธูปกลับหัวแล้วเนี่ย สังคมเนี่ย มองเขาไม่ดี
อืม
ซึ่งผมเนี่ย ก็ไม่รู้หรอกว่าเขามีการปักธูปกลับหัว ผมก็ดูจากตามข่าว
อ๋อโทษโทษโทษ
เมื่อดูจากตามข่าวแล้วเนี่ย การแก้ปัญหา เบื้องต้น ผมก็รับปากเขาว่าให้บอกไปว่าผมเป็นคนสั่ง แท้ที่จริงแล้วอ่ะผมไม่ได้สั่งแต่ที่ผมพูดวันนั้นอ่ะ เนื่องจากวันนั้นผมคิดว่า ถ้าภาพนั้นออกไปเนี่ยเขาจะอยู่ร่วมกับ ในชุมชนได้ลำบาก และหลังจากนั้นมันก็มีการทำประชาคมกัน นะ ตอนนี้คือผมอยากพูดความจริงว่าแท้ที่จริงแล้วผมไม่ได้มีส่วนรู้หรือส่วนเห็น ในการที่เขามาปักธูปกลับหัว ในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ตรงนี้ แต่ที่ผมต้องเอาตัวเองเข้าไปยื่นบอกเนี่ยเพื่อให้เขาเนี่ยมีที่ยืน ในหมู่บ้านนี้ โดยที่ไม่ไปขัดแย้งกับใครโดยใช้ชื่อตัวเองเนี่ยอ้างว่าผมเป็นคนสั่งนะครับ
ปกติใครเป็นคนสั่งเป็นคนให้ปักธูปกลับหัว
ผมไม่ทราบเลยหรอกครับพี่
ไม่ทราบ
ไม่ทราบแต่ผมได้ข่าวมาว่า เป็นหมอทางบุรีรัมย์ครับ
อืม ที่แรกเข้าใจว่าหมอปลาเป็นคน
ก็เนี่ยคือผมยอมผมยอมมาให้คน
เข้าใจ เข้าใจว่าหมอปลาเป็นคนทำ
มองว่า ไม่ดีแต่จริงแล้วผมไม่รู้เรื่องผมรู้เรื่องช่วงบ่าย
อืม
ของหลังจากทำพิธีเสร็จ ซึ่งมันเป็นการนำเสนอค่อนข้างที่จะรุนแรงสำหรับตัวเขาไอ้ตัวผมก็เกิดความสงสารกลัวเขาจะไม่มีที่ยืนในชุมชนนี้ก็เลยบอกว่าให้อ้างว่าผมเป็นคน ปลักทุกข์กับหัวแต่แท้จริงแล้ว ผมไม่รู้เรื่องนี้ครับ
อืม
แต่ที่วันนี้ที่ต้องออกมาพูดเนี่ยเหมือนว่าผมก็เก็บความลับมานาน ทั้งๆที่ไม่ใช่เรื่องราวผมผมหลังหลังจากนั้นน่ะผมก็ต้องเข้ามาหมู่บ้านกกอกมาขอ เขาเรียกว่ามามาบอกผู้เฒ่าผู้แก่ในหมู่บ้าน ว่าที่ผมไม่ปักธูปกับหัววัตถุประสงค์ไม่ได้เป็นการลบหลู่ แต่ที่จริงแล้วมันไม่ใช่เรื่องของผมแต่ผมก็มาขอโทษผู้เฒ่าผู้แก่ ทั้งที่ผมไม่รู้เรื่องแต่ผมยอมทำตอนนั้นน่ะเนื่องจากสงสารในครอบครัวเขาและตัวเขาครับ แต่ในที่ผมมาอยากจะบอกกับสถานที่ตรงนี้ว่าที่เขาอ้างชื่อผมอะผมมันเป็นคนให้เขาอ้างเอง เนื่องจากเขาผมเนี่ยวัตถุประสงค์หลักๆอะแค่ให้เขามีที่ยืนในสังคมณตอนนั้นนะครับ โดยเอาชื่อตัวเองเข้ามาแลกครับ แต่จริงๆอ่ะผมอ่ะ ก็ไม่ชอบไอ้พฤติกรรมพวกนี้อยู่แล้ว
อืม
นะ แล้วก็ไม่มี การลบหลู่สถานที่ที่คนในหมู่บ้านหรือชุมชนนั้นนะเขานับถือ
คลิป คลิป
ปกติเขาก็นับถือปกติที่นี่เขาก็นับถือหลวงปู่แล้วก็เป็นหลักสมัยก่อนท่านอยู่ได้ชาวบ้านเขาอาศัยหลวงปู่ท่านเขาเขาเป็นหลักหลวงปู่ถ้าใครมาทำสิ่งที่ไม่ดีเขาก็ รวมตัวกัน ก็หลวงปู่บ้านบ้านเขาเขาเข้าใจสถานที่นี้ ถ้าใครมาทำไม่ดีก็มันก็จะมีปัญหา
ครับ
มีปัญหาหลายๆอย่าง ปัญหาหลายอย่างถ้าทำไม่ค่อยดีทำแปลกๆนะ
ครับ
ทำแปลกๆจะมีปัญหาทันที
ณวันนี้ผมคิดว่า ใครไม่เห็นนะแต่สิ่งศักดิ์สิทธิ์ หรือ พูดผีปีศาจหรือวิญญาณทุกดวงที่อยู่บริเวณนี้ เขาต้องรับรู้ว่าคนคนนั้นคิดอย่างไรถึงทำแบบนั้น วันนี้ผมก็มากราบ ที่กระดูกน้องชมพู่ด้วยแล้วก็แล้วก็ได้มีโอกาส ขึ้นมาบนนี้ ผมมากกอกหลายครั้งนะมาเรื่องชมพู่แต่ผมไม่เคยมา ไหว้กระดูกน้องนะ วันนี้มีโอกาสได้มาไหว้ปกติผมอยู่แค่ด้านล่างอันนี้คือแล้วก็เคยขึ้นไปจุดน้องชมพู่เสียชีวิตแต่จุดที่สูงสุดของหมู่บ้านและสิ่งที่ผมไม่เคยขึ้นอันนี้คือเป็นครั้งแรก นะแล้วทีแรกผมก็คิดจะมาหลังจากเรื่องนี้ให้มันเงียบไปแต่ ผมโดนมาเยอะเพราะผมโดนมาเยอะ เลยผมคิดว่าผมเกิดอาการร้อนรุ่มมันน่าจะเกิดจากสิ่งนี้หรือเปล่า ใช่ที่เราปกปิดคนก็อยู่เพื่อปกป้องใครบางคนนะครับ
อืม ก็ดีแล้วมามาพูดความจริงก็ดีแล้วจะได้คลายทุกสิ่งทุกอย่างให้มันดีขึ้น เขาจะได้รับรู้ว่า
คือ ใช่ครับผมก็หวังอย่างยิ่งว่า
เป็นยังไง
ใครหลายคน จะได้รับรู้แล้วแต่ถามว่าทำไมวันนั้นผมจึงเลือก คือวันนั้นน่ะหลวงพี่ก็ก็หลวงพ่อเหมือนกันถ้าหลวงพ่อไปเจอคนคนหนึ่งอ่ะ เขากำลังจะจมน้ำตายเนี่ยในความคิดผมตอนนั้นน่ะ แต่หลวงพ่อสามารถว่ายน้ำไปช่วยเขาได้นะ ผมคิดว่าถ้าเป็นหลวงพ่อหลวงพ่อก็ต้องไปว่ายน้ำไปช่วยเหลือเขา โดยที่หลวงพ่อก็ไม่ถามเขาหรอกว่าว่าเขาเป็นคนดีหรือคนไม่ดีอ่ะ ตอนนั้นวัตถุประสงค์ผมคิดแค่นั้นฮะแค่ให้เขามีที่ยืนในหมู่บ้านเขาอะครับ มันต้องการแค่นั้นจริงๆเราไม่ต้องการเกี่ยวกับเรื่องคดีปงคดีความอยู่แล้วครับ เพราะถ้าใครทำผิดก็ต้องรับตามนั้นอยู่แล้ว
อ่ะเรียบร้อย อ่ะก็นี่แหละ มีแล้วก็เสร็จเรียบร้อยทุกอย่าง ลงตัวเนาะ
ครับ
เขาจะได้ดูเออแล้วเขาเข้าใจที่แรกนึกว่าหมอปลาที่แรก เขาเข้าใจทั่วนะบ้านเขาก็เข้าใจเขาเข้าใจพระเขาเข้าใจว่าเออ เขาเป็นแปลกๆอยู่ เป็นคนแนะนำ พระก็ยังมาว่าอาตมาอยู่เลยว่า คนที่แนะนำเป็นหมอปลา อันนี้ไม่ใช่อันนี้อันนี้
อ่า อันนี้บอกหลวงพี่ถ้าหลวงพี่ดูผมอะ ผมไม่แปลกหรอกแต่ไอ้คนที่มาทำอะแปลกแต่ที่ไอ้คนที่ไม่แปลกบอกเขาเนี่ยเพราะตอนนั้นคือวัตถุประสงค์หลักคือ อยากให้เขามีที่ยืนเท่านั้นครับหลวงพี่
อืม
ไม่มีวัตถุประสงค์อะไรมาแอบแฝงแม้กระทั่งการกินถ่านก็เหมือนกัน
การกินฐานก็เหมือนกัน
ผมไม่รู้เรื่องเลย
เรียกว่าเป็นคนแนะนำ
ทุกอย่างถ้าเรื่องไสยศาสตร์ผมจะไม่แนะนำเลยเพราะผมไม่มีความเชื่อเรื่องพวกนี้ นะแต่ที่ผมรู้มาทีหลังเรื่องการปักธูปกับหัวเนี่ย เหมือนเขาต้องการเพียง กับคำสาบาน ในการสาบานวันนั้นแค่ผมรู้มาทีหลังนะ อันนี้ผมไม่ได้กล่าวหา ให้ร้ายใครนะ
ที่แรกก็คิดว่า ขึ้นมา ที่เราจะมาว่า แรกๆก็อยากให้ดีอยากให้ดีกันทั้งทั้ง สองฝ่ายนะจริงอาตมาไม่อยากให้มาสาบานหรอกแรก อยากให้ ดีกัน ทีนี้ก็รวมตัวว่าถ้าทำสาบานเราจะดีขึ้นก็ก็ปกติก็ไม่มีใครเป็นอะไรก็เลยให้สาบาน แต่ก็แปลกดีว่าเพราะว่าขึ้นมาแล้วเขาไม่กินน้ำครับ ไม่กินน้ำแล้วก็
แล้ววันนี้มีน้ำมันหลวงพี่ผมก็อยากจะดื่มเหมือนกันนะครับว่าทำไมเขากลัวครับ
เอาน้ำให้หมอปลากินหน่อยที่กรอกน้ำกันนะ ขันมา
ว่าทำไมเขากลัวผมก็อยากกิน
น้ำขันน้ำนี่กรอก
ตาชาญ กอกน้ำนู่นกอกน้ำตัวที่ตรงโอ่งน้ำเห็นไหมข้างข้างล่าง
นี่เอาแก้วเอาแก้วนี่เอาแก้วเอาแก้วมา
โอ่งน้ำให้หมอปลากินหน่อย
ตรงวงน้ำตรงไหน
ให้กินหน่อยที่ ไอ้ตาชาญกินเนี่ยทำไมหมอปลากิน
อ๋อ
ปลากินหน่อย
น้ำประปาหมู่บ้านที่มามาขุดออกมาใช่ไหม
ใช่
ใช่คนละคนคนละที่
น้ำจากเขาเนี่ย
เอาน้ำจากเขา
ของหลวงปู่ น้ำที่ห้องไอ้โรงครัวหลวงปู่ที่ต่อมาตรงนี้
เออ
ที่หลวงปู่ใช้ประจำ
ก็เห็นซีนที่มองหน้ากันนะ
นู่นครับนั่นแหละข้างล่างข้างล่าง
มองหน้ากันเนี่ย
ก็นั่งอยู่
ข้างล่าง
แล้วมองกันทำไม
ให้หมอปลากินหน่อยทำไมเขายังไม่กล้า
มองกันทำไม
เขาบอกว่าเขา
กินอาตมาก็ยังว่าอยู่
ผมไม่มองหน้าเขาสักที
นี่ที่มองกันอะไรที่มองหน้ากัน
แล้วก็นี่ก็ก็ว่าอยู่
ผมก็มองหน้า
เลิก เดี๋ยว
เขาก็กินทุกคนอยู่แต่เขาไม่กิน
ลุ้นเลย วันนั้นลุ้นกัน
น้ำกินน้ำสาบานนะ ค่ะ อ๋อใช่ใช่ใช่เดียวกัน
อันนี้อัน อันนี้หลวงพ่ออันนี้คือ อันนี้คือน้ำที่เขาไม่ยอมกินใช่ไหม ใช่ไหม
เขาใส่ขันเนี่ย
ไม่ผมกระดกก็ได้
เพราะอันนั้นอยู่
พี่เขาใส่ขันเหมือนเขาดีกว่า
เฮ้ย
ลงขึ้น
สีเขียวตอน
ครับ
ดับไฟ ต้องใจหาย
เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมไปดูนี่ก่อน
ควันทูบ
อ่า
ได้กลิ่น